ก็สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์ดูหน้าตัวเองมาพักใหญ่ ๆ ก็เพื่อนๆเป็นบ้างไหมฮะว่าเวลาเราไม่ได้ว่ายน้ำมานานๆเนี่ยหลังจากที่หยุดโควิดมานานๆ แล้วเราไม่ได้ว่ายน้ำเนี่ย การกลับมาว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทำไมมันเหนื่อย เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมว่าพอจะเริ่มกลับมาซ้อมว่ายน้ำเนี่ย เหนื่อยมากเลย กว่าจะกลับมาเริ่มดู balance ตัวเองใหม่ว่ายน้ำยังไงให้ heart rate มันน้อยนะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้มันเบา ก็ได้ลองซ้อมเรื่อยๆ ตามแนวตามแนวที่ผมเรียนมาคือผมอะเรียน Total Immersion นะฮะกับ Fitzlife นะครับ มาก็ปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็หลังจากที่โควิดมาก็ไม่ได้ว่ายน้ำมาตั้ง สี่ห้า เดือน ผมว่าเพื่อนๆก็เป็นนะสระว่ายน้ำมันปิด แล้วก็พอกลับมาว่ายน้ำใหม่ เราต้องเราต้องระวังอะไรกันบ้าง ไม่ใช่ระวังเด็กเราต้องกลับมานั่งวิเคราะห์หรือมานั่งว่ายน้ำเราเรียกในในภาษาในภาษาพวกผมก็คืออ่า focal point นะ เราต้องมานั่งดูว่าการว่ายน้ำแต่ละท่าแต่ละ drill จะกลับมาให้ว่ายน้ำแบบสบายเหมือนเดิมอะมันมีอะไรบ้างนะครับ ในสิ่งที่ผมเรียนมาเนี่ยสิ่งที่เขาต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการว่ายน้ำเนี่ยจะต้องอามี balance เรื่องแรกเลย balance ที่ดีนะครับ พอ balance ได้เนี่ย streamline มันเกิด พอ streamline มันเกิด Propulsion ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามันก็มานะครับ นี่คือวิธีการที่เราใช้แรงเท่าที่จำเป็นในการว่ายน้ำฟรีสไตล์นะครับ นี่ผมก็ได้เรียนมานะก็มีวิดีโอวิเคราะห์ แล้วก็ประจวบเหมาะก็ได้เป็นโค้ชว่ายน้ำให้กับทาง Fitzlife Thailand นะครับ แล้วก็สอน Total Immersion เพื่อนๆหลายคนก็คงรู้นะฮะว่าเออที่ผมก็สอนว่ายน้ำอยู่ แล้วก็เนี้ยได้การได้เรามาว่ายน้ำและวิเคราะห์วิดีโอว่ายน้ำของตัวเองนะครับ ก่อนจะมาว่ายน้ำได้เนี่ย ก็เล่นเอาเล่นเอาแก้ตัวเองมาเหมือนกันนะครับ การที่เราจะว่ายน้ำแล้วไปสอนคนอื่นได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราชัดเจนที่สุดก็ เราต้องเป็นก่อน เราต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ยทำไมว่ายจมวะทำไมว่ายน้ำไม่ลอยทำไมทำยังไงให้มัน smooth ทำยังไงให้มันไหลนะครับ ดึงแขนแทงแขนเตะขายังไง ให้ตัวมันไม่จมเนี่ย มันว่ายยังไง ก็เลยแบบมีวิดีโอของตัวเองถ่ายไว้ ก็บางทีก็อยากจะมานั่งวิเคราะห์กันดูนะฮะว่าเฮ้ยการว่ายน้ำของเราเนี่ยเป็นยังไงแต่จริงๆเนี่ยผมอยากจะให้ดูวิดีโอของผมก่อน แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาการวิเคราะห์ของการว่ายน้ำของตัวเองเนี่ยว่าจากที่ซ้อมมา ประมาณเป็นปีแล้วแหละที่ได้เรียน Total Immersion แล้วก็หยุดโควิดไปนานแล้วกลับมาว่ายน้ำใหม่ ผมต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ผมต้องมานั่งตกตะกอนอะไรบ้างนะครับ ในสิ่งที่ทางโค้ชแนะนำมาทาง Head Coach ทางคุณโบ๊ทก็ดีทางทีมงานหรือโค้ชตังที่อยู่สิงคโปร์ก็ดีนะครับ ที่เขาคอยช่วยผมอยู่นะฮะ ก็มาดูวิดีโอผมก่อน แล้ว ผมจะกลับมาวิเคราะห์ให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ